สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงปลาดุกใส่ใบยอค่ะ ใครเคยกินบ้างคะเมนูนี้หรือใครชอบกินบ้างคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูวิธีทำเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสักหน่อยนะคะ แล้วก็เจียวหอมค่ะ พอเหลืองเราก็ฉีดน้ำปลา ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปแล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ พอผัดหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาดุกลงไปค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ใส่ปลาดุกลงไปแล้วก็จะผัดให้เข้ากับพริกแกงเลยค่ะ นี่ค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ เราตำพริกแกงเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำล้างครก ใส่ไป 2 ถ้วย ตามด้วยน้ำกะทิค่ะ ใส่ไปอีก 2 ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยๆปลาให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องเกลี่ยแรงหรือคนแรงมากนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยให้เดือด เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบยอค่ะ ใบยอนี่เราก็จะเด็ดเอาก้านตรงกลางที่แข็งๆออกนะคะ แล้วก็จะเด็ดให้เหลือแต่ใบอ่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ใบยอลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดให้ใบยอสุกนะคะ นี่ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เกลือเม็ดแล้วก็ผงนัวนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้เดือดอีกสักหน่อยนะคะ ให้ใบยอสุกนะคะ แล้วก็ปลาสุกดีๆค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ สีของใบยอก็จะเข้มขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ กินกับข้าวสวยนี่อร่อยมากๆค่ะ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับวันนี้เพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ